สวัสดีครับ pc.แร้นซ์อุดรธานีครับ หลังจากที่ไปมาบ้านในของเทพมาไปพระราม4เที่ยวนี้ก็ไกลนิดนึงครับประมาณ200กว่าโลเพชรบุรีครับ มองเดียว แล้วก็ขากลับเอาซุปไก่สก๊อตกลับครับแถวอยู่บางบัวทองครับ ครับกำลังออก จากบริษัทครับ ครับแต่นี่ก็เดินทางมา ฮอดเขาย้อยแล้วครับอีกจักหน่อยก็สิฮอดสาขาเพชรบุรีนะครับ นี่ก็เขาย้อยครับ ครับนี่ก็ฮอดแล้วครับสาขาเพชรบุรีครับ เงียบชิบเลยโล่งครับลานจอดรถ เพราะว่าก็ ยังบ่ถึงเวลาเปิดนะครับ เปิด9 โมง สาขานี้ก็สูงคือกันครับ ทางมันสั่นครับมันบ่ slope มันเป็นชันๆครับ ก็ประมาณตึก2ชั้นกว่าๆนี่แหละครับประมาณ ความสูง ครับเทียบเบิ่งก็ระดับตึกครับ สูงเท่าตึก2ชั้นนะครับ ครับทีนี้ก็ลงไปหาซื้อข้าวกินครับ นั่งบ่ได้ครับ ต้องซื้อมากินทั้งรถครับตอนนี้ เพราะว่าขากลับที่ได้ไปเอาไอ้สก๊อตรังนกครับ ด้วยแถวแถวบางบัวทองครับ บ่มีเวลาที่ไปกินครับ เพราะว่าแล่นจากนี่มันไกล จอดกินก็เสียเวลาก็คือกินตอนนี้ครับตอนเขาลงสินค้าเขาก็กินข้าวเลย โล่งหมดเลยครับห้าง บ่มีฮอตรถมา เงียบครับ แต่กี้สาขานี้รถสิหลายๆครับลูกค้าสิมาหลายตอนนี้บ่มีเลยเงียบหมดเลย ครับอันนี้ก็ลงแล้วเลยครับ เตรียมโตครับ เตรียมตัวเดินทางครับ น้องไปเอาเอกสารครับ เดินทางต่อครับไป เอาสก๊อตครับ จากคลังสินค้ามาฮอด เพชรบุรีนี่ก็200กว่าโลครับ211โล ไปครับเดินทางไปครับ ตอนนี้มาฮอดไอ้สก๊อตแล้วครับตอนนี้กำลังถอย จอดรอเขาขึ้นสินค้าครับ ตอนนี้อยู่ข้างในแล้วครับ อยู่ข้างในบริษัทสก๊อตครับซุปไก่ รังนกนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สิแล้วนะครับ ถ้าเพิ่นขึ้นอีกจักหน่อยครับ ครับนี่ก็ออกจาก โรงงานสก๊อตมาแล้วครับนี่ก็มาฮอด ปั๊มน้ำมันแล้วครับเติมน้ำมันเยอะ นั่นก็สิจบงานนะครับมัน ไปตัดตู้ ครับตอนนี้ก็ ตัดตู้ส่งเอกสารแล้วครับตอนนี้ก็งานจบแล้วครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานมื้อสุดท้ายมื้ออื่นเป็นวันหยุดครับ หยุดมื้อนึงครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม ก็จังพ้อกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้ขอตัวไปก่อนครับ ก็มื้อหยุดละมื้ออื่นเนี่ย ก็ขอกราบสวัสดีครับ